สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ คุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ง่ายจัง เปิดวิธีสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ พร้อมรับเงินเยียวยาประกันสังคม ห้าพัน บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตาม ให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง อัปเดตข่าวล่าสุดสำนักงานประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เงินเยียวยา ห้าพัน บาท จ่ายผ่านบัญชีพร้อมเพย์ อาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ สามารถเข้ามาสมัครและส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพียงแค่นี้ท่านก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตามกฎหมายแล้ว ก็สามารถจะรับเงินเยียวยาค่าครองชีพจำนวน ห้าพัน บาท ง่ายเพียงนิดเดียว สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อไป ก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะฮะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ตามที่ประชุมกรม มีมติเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาแรงงานผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่ประกาศล็อกดาวน์ โดยประกันสังคมเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ รวมถึงผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคม ที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด ที่ทางรัฐบาลประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงและควบคุมเข้มงวดสูงสุด ซึ่งมีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า สามารถลงทะเบียนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพื่อขอรับเงินเยียวยาเป็นค่าครองชีพ จากสำนักงานประกันสังคมจำนวน ห้าพัน บาท ซึ่งมีช่องทางการสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ดังต่อไปนี้ ซึ่งสามารถสมัครได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา ธนาคารธกสทุกสาขา เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช Big C Super Center เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งสำหรับคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีดังต่อไปนี้ มีสัญชาติไทยอายุ สิบห้า ระหว่าง สิบห้า ปีไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท ห้างร้าน โรงงาน หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้ประกันตนด้วยความสมัครใจ มาตรา สามสิบเก้า ไม่เป็นข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ที่ถือบัตรประจำตัว ซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยหมายเลข ศูนย์ หก เจ็ด ยกเว้นขึ้นต้นด้วย ศูนย์ ศูนย์ ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้ ซึ่งสำหรับวิธีการสมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช มีดังต่อไปนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กรอกข้อมูลผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลังจากนั้นกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน คำนามหน้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด อีเมล หากมี หากไม่มีไม่เป็นไร กดตรวจสอบ กรอกที่อยู่ปัจจุบัน เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ กรอกกลุ่มอาชีพ รายได้ต่อเดือน สภาพร่างกาย กรณีเป็นผู้พิการ เลือกจ่ายเงินสมทบ มีให้เลือก สาม ทางเลือก เลือกสำนักงานประกันสังคมที่อยู่ใกล้บ้าน เลือกสำนักงานประกันสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญ ตอบคำถามว่าเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญหรือไม่ กดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลง แล้วกดยืนยัน หากผ่านทุกขั้นตอนแล้ว ระบบจะยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส ถือว่าขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้ก็รับเงินเยียวยาเป็นค่าครองชีพ ห้าพัน บาท ได้แล้วนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel คุยสาระข่าวจริง จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่องกันนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม